พ้อคุณยายล่ะค่ะ ไปทางใดมุมกล้อง มื้อนี้ได้แกงผักขี้เหล็กค่ะ ใส่หมูกับไข่ต้มค่ะ นี่ค่ะ ไข่ต้มกับน้ำปลาแดก น้ำปลาค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน แกงผักขี้เหล็กแซ่บคักมื้อนี้ ข้าวเหนียวค่ะ อุ้ย เกือบหลุด ลุยนะคะ หิวข้าวเลยมื้อนี้ ลูกโดดพร้อม แซ่บ แกงใส่ใบพริกค่ะ ต้นพริกมันหัก เลยเก็บมาใส่กัน แซ่บเสย ไข่ต้มพร้อมค่ะ ไข่ต้มกินแบบง่ายๆ โอ้ ไข่ต้มค่ะ เอาน้ำปลาใส่ แล้วก็จิ้ม จิ้มกับข้าวเหนียวค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ ใครเคยกินไหมคะแบบนี้ น้ำปลาห้อย ใส่ลูกโดด แกงขี้เหล็กแซ่บครับ ตะไคร้ค่ะใส่เป็นหัวเลยค่ะ หมูค่ะ อยากเปลี่ยนมุมถ่ายกับแสงบ่ได้ค่ะ โอ้ย แซ่บนัว พริก ที่ปลูกเองเผ็ดคัก หมู ข้าวเหนียวจิ้มไข่ต้ม เป็นไงคือว่า คือว่าแซ่บคักเด้ค่ะ เดี๋ยว อันติดซอยแล้วรถหลายแล้วอดเหลียวเบิ่งบ่ได้ นี่บ่มีผัก บ่มีหยังเลย หลายๆ นี่ใบพริกนำนี่ค่ะ ใบพริกพร้อม ไข่ขาวค่ะ แดดค่ะมื้อนี้ บ่หนาวบ่ร้อน พอดีพอดีอากาศ หมู เกลือค่ะ แซ่บ อิ่มแล้วค่ะ เป็นสไตล์เด้อค่ะ สิกินแล้วจะต้องกินบ่เบิด ตักหลายๆ ค่ะ สไตล์คุณยายนิตยา พี่น้องบ่ต้องสงสัยเด้อค่ะ กินบ่หมด เพราะว่าคลิปมันยาว แต่ไปหลังกล้องก็ไปจกใหม่คือเก่าค่ะ ไปจกต่อ <laughs> เนี่ย จกต่ออีก จั่งใดกะ คลิปมันยาวไปค่ะ ก็เลยเอาไว้ส่ำนี้ก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้คุณยายนำเด้อค่ะ คุณยายบ้านนอกเฮ็ดคลิปตามประสาค่ะ สังเกตโลดค่ะ การตัดต่อกันหยังก็บ้านๆ เลยค่ะ บ่มีเทคนิค บ่มีหยัง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจกันตลอด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ